ทุกวันนี้หลายคนไงพี่ไก่
อืม
ด้วยความที่ศิลปินเองเขาก็มีคอนเทนต์
ใช่
แล้วแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คอนเทนต์นั้นไปทำต่อไปลงต่อ
อืม
บางทีก็ขออนุญาตบ้าง
ครับ
ไม่ขออนุญาตบ้างแต่รายการเราให้เครดิตนะ
ครับ
รายการเราให้เครดิตทุกศิลปินนะเวลาใช้ภาพเขา
ครับ
ถ้าเกิดพูดถึงปุ๊บแล้วไม่มีภาพมันจะดูกระไรอยู่
อ้าวต้องขอขอใช้นะขออนุญาตนะครับ
ก็เลยขออนุญาตนะฮะ
กราบแทบเท้าศิลปินทุกคนเลยนะ อย่าโกรธอย่าเคืองนะฮะ ถ้าถ้าโกรธเคืองหรืออะไรก็ไปฟ้อง ฟ้อง ฟ้องไปเลย
ไม่ไม่ถ้าเกิดไม่อนุญาตไม่เป็นไรก็ไม่เล่าข่าวของคุณก็พอ
เออ
เออ
งั้นก็ต้องอนุญาตนะ นิดหน่อยเองเธอ
เออขออนุญาตเพราะว่ามันก็เป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเราเป็นสื่อคุณเป็นศิลปินอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้เข้าใจได้ในมุมสื่อกับในมุมของศิลปิน
ใช่ ครับ
แต่ในมุมแฟนคลับแฟนเพลงที่เอาคลิปเขาไปใช้เอาภาพเขาไปใช้แล้วเพื่อสร้างรายได้อะไรอย่างเงี้ยในโลกออนไลน์ก็ต้องมีการขอบ้างบางทีมีการตัดต่อตกแต่งอะไรก็ว่ากันไปจนวันนี้นะฮะมีจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มีศิลปินหลายคนนะทุกคนนะที่เขาออกมาประกาศเรื่องนี้แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็คือมีสองท่าน
ครับ เออ ครับ
คนแรกก็คือนุ๊กธนดล
ครับ
ออกมาเป็นแบบว่าหนังสือประกาศแบบชัดเจนอย่างยิ่งใหญ่เลย
นะฮะ ประกาศในสื่อโซเชียลของเขาเลยนะครับ ล่าสุดนี่นะฮะ นุกเขาเจอคลิปหนึ่งที่นำรูปตัวเองไปประกอบมีข้อความโปรโมทเกี่ยวกับเว็บพนันด้วย
อืม
จึงต้องออกมาโพสต์หนังสือชี้แจงเป็นทางการว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น เพื่อป้องกันถ้าหากมี เอฟ ซี หลงเชื่อ แจ้งเรื่องมีการแอบอ้างนำนุ๊กธนดลและคลิปวิดีโอโปรโมทเว็บพนันขอแจ้งให้ทราบว่านุ๊กธนดลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเว็บไซต์แล้วก็เพจดังกล่าวโปรดอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาด หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
นะฮะหลายคนอาจรู้ทันแต่อาจจะมี เอฟ ซี ที่หลงเชื่อ
อืม
นะฮะก็ให้เข้าใจตามนี้จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะฮะแล้วก็เข้าใจศิลปินผิดๆด้วยบางที
ครับ ถูกต้องนะฮะ
นะครับ
อ้าวนั่นคือฝั่งของนุ๊กธนดลนะฮะผมไปอีกหนึ่งสาวกันแล้วกันนี่คือนางเอกหมอลำจากเสียงวิหค
ว่ายังไงอ่ะ
หมอลำเสียงวิหคก็คือสาวแพรวธิดาเสียงวิหคนะฮะอันนี้ก็ออกมาชี้แจงเช่นเดียวกัน
ครับ อุ้ยทำไมสวยจังอ่ะ
สวยสิน้องแพรว
อุ้ยสวยมาก
เออแพรวธิดานะฮะ
เป็นนางเอกได้เลยนะ
ก็ออกมาประกาศอย่างชัดเจนเลยว่าก่อนหน้านี้ก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี แหละขอบคงขอบคุณนะที่เอาภาพไปใช้เอาคลิปไปลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีก็ไม่มีการขออนุญาตไง
ครับ
จนทางผู้จัดการแล้วก็ทางหมอลำสาวแพรวธิดาเนี่ยก็ออกมาบอกว่าประกาศจะประกาศไม่อนุญาตให้ดูดคลิปจากเพจของแพรวเออแพรวธิดาทุกคลิปไปลง YouTube หรือว่า Facebook นะคะให้ตัดลง TikTok ได้ค่ะคลิปทุกคลิปมีลิขสิทธิ์ห้ามมิให้ผู้ใดทำซ้ำดัดแปลงแก้ไขตัดต่อและเผยแพร่ผู้จัดการแพรวธิดา
ตุ้ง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 
เออซึ่งในนี้ผมก็เข้าไปคอมเมนต์นะ
ครับ
เนี่ยฉันไปคอมเมนต์เลยบอกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เราเอาภาพไปใช้ในข่าวได้ไหมถามเขาอย่างนี้ผู้จัดการบอกว่าได้ค่ะเป็นบางกรณีก็แจ้งมาว่าเป็นข่าวไหนคลิปไหนจะได้รู้เพราะว่าบางทีอ่ะตอนนี้อย่างที่บอกแล้วนะว่าโลกออนไลน์มันมีเรื่องของรายดงรายได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเออก็ก็จะต้องมีการขออนุญาตกันหน่อยบอกกล่าวกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เพราะว่า อืม ใช่ แล้วบางคนละ เอฟ ซี แบบเอาหน้าเน่าๆของเราไปลง
เคยสอนเจอบ่อยค่อนข้างเซนซิทีฟ เออซึ่งซึ่งซึ่งอะไรรู้ไหมอะไรรู้ไหมคือผมอ่ะเป็นคนที่ใน Facebook ส่วนตัวฉันนะพี่ไก่คือฉันเป็นคนที่ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องแบบการทงการแท็กอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แต่ว่าใครจะแบบเพราะเพราะว่าทุกวันนี้
อ่า
Facebook มันก็จะดีอย่างหนึ่งนะเวลามันเห็นหน้าฉันปุ๊บจากใครลงอ่ะมันจะขึ้นว่าแท็กอัตโนมัติแล้วคุณจะยอมรับไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่
ของฉันก็จะโอเคยอมรับ
อ่าอ่า
ของฉันไม่ติดเลยแต่ไกรสอนเซนซิทีฟเรื่องการลงรูปโดยที่ไม่ได้ผ่านการเซ็นเซอร์จากไกรสอน
อย่าเอาหน้าเงือกเงือกของไกสอนไปลงเฟซเผยแพร่ให้ชาวบ้านเห็นเพราะว่าไกสอนเนี่ยกว่าที่จะลงรูปของตัวเองผ่านมาประมาณยี่สิบกว่าแอป ยี่สิบกว่าแอปกว่าจะลงได้ขนาดจีจี้จิระนี่นะฮะจะเอาไปลงต้องบอกว่าจิระเธอส่งรูปมาให้กันก่อน
เพื่อให้ไกรสอนแต่ง
แต่งก่อนไกสอนต้องแต่งก่อนแล้วเธอเอาหัวไปลง
นี่ยิ่งกว่าเอ่อกสทช นี่ยิ่งกว่าของกองเซ็นเซอร์ คือคือ คือด้วยด้วยความส่วนตัวเป็นคนที่ถ่ายรูปแล้วขี้เกียจแต่งรูปจริงๆเป็นคนที่แบบชอบแล้วลงเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แต่ว่าก็จะไม่ใช่ลงเลยแบบนั้นหรอกเช่นแบบว่าถ่ายวันนี้ว่าอีกสักสองวันลงแต่ว่าจะไม่ได้มาแบบประดิษฐ์ประดอยตกแต่งปรับองค์ปรับแอปอะไรอย่างเงี้ยแต่ไกรสอนบุญมาไม่ได้
อืมอืม อืม อืม เพราะฉะนั้น กราบแทบเท้า เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน
เออ
ก่อนที่จะลงรูปไกสอนช่วยแต่งให้ด้วย
เออ
ช่วยแต่งหน้าไกสอนด้วยอย่าปล่อยให้หน้าไกสอนเป็นเงือกนะฮะ
ปล่อยหน้ายื้อปล่อยหน้ายื้อตลอดเวลา
เออเนี่ยแล้วบางทีเนี่ย เอฟ ซี นะแบบฉันเห็นบ่อยนะไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปพวกศิลปินหรืออะไรเงี้ยหน้าดีๆไม่เอาลง
เออ
เอาหน้าเงือกเงือกหน้าหยือหยือหน้าเมือกเมือกหน้ากำลังเผลอๆอะไรอย่างเงี้ยเอามาลงแบบ
หน้าเมือกเมือกหน้ายือยือ
นี่มึงรักเขาเหรอ มึงรักเขายังไง <laughs> ขออภัยด้วยนะฮะรู้สึกอิน
ดู ดูอินนะฮะคุณดูอินนะฮะ
ไม่มันจริงๆคือมันต้องช่วยกันสร้างภาพหน่อยสร้างภาพพจน์หน่อย
เออแต่ว่า
นะเพราะเพราะศิลปินแต่ละคนกว่าเขาจะรู้เขาก็ต้องแต่งเหมือนกัน
อ่ะก็แล้วแต่คนแล้วแต่มุมมอง
อ่า
อ่ะแต่ว่านี่ก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของการที่นำภาพนำคลิปนำข้อมูลของศิลปินไปไปบอกต่อไปเผยแพร่ต่อในช่องทางตัวเองเนี่ยก็ต้องมีการขออนุญาตหน่อย
ครับ
รวมถึงไปถ่ายรูปเขาอะไรอย่างนี้
ใช่
อ่ะรูปคู่ก็เข้าใจได้แต่ถ้าเกิดรูปแบบเผลอรูปอะไรอย่างเงี้ยบางทีบางมุมมันก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ศิลปินด้วย
ใช
นะค่รับผม